สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำกับผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะของ PNI Corporation นะคะ ก็คือ BM9 นะคะ BM9 by PNI Corporation ตัวนี้ได้รับรางวัลเหรียญทอง Monde Selection 3 ปีซ้อน ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์กับ ร่างกายของเราเลยทีเดียวนะคะ ด้วยว่าส่วนประกอบนะคะสำคัญนะคะของ BM9 เนี้ยจะประกอบด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือซินไบโอติก ซึ่งตัวซินไบโอติกเนี่ยก็จะประกอบด้วยโปรไบโอติกและพรีไบโอติก ซึ่งก็ ได้นำมาผสมผสานผ่านกระบวนการเกิดซินไบโอติกขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการยกระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยจุลินทรีย์ทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกนะคะ และตัวที่ 2 เลยก็คืออินูลิน ซึ่งอินูลินเนี่ยเขาก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลลำไส้ตั้งแต่การป้องกันนะคะ โรคท้องร่วงนะคะ การที่ช่วยให้ ป้องกันไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ คือป้องกันการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และก็ช่วยในการดูดซึมนะคะ เกลือแร่วิตามินแร่ธาตุเข้าร่างกาย เพราะฉะนั้นบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีเกลือแร่และวิตามิน แต่ลำไส้ไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ดีนะคะ ตัวอินูลินจะเป็นตัวนำตัวพาไป ก็จะทำให้ได้นำเอาวิตามินและเกลือแร่ที่มันมีอยู่ในร่างกายเนี่ยดูดซึมมาใช้ได้มากขึ้น และตัวที่ 3 นะคะ ตัวแรกจะเป็นซินไบโอติกเนาะ ตัวที่ 2 ก็คืออินูลิน ส่วนตัวที่ 3 ก็คือเบต้ากลูแคน ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาสำคัญก็คือเขาจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้น พูดง่ายๆว่าเขาจะช่วยสร้างทหารขึ้นมาในร่างกายของเรา เมื่อทหารตัวนี้มีมากขึ้นมีเยอะขึ้น เขาก็จะไปช่วยดักจับนะคะ เชื้อโรคแล้วก็ทำลายสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย และที่สำคัญเขาเป็นเหมือนกับนะคะ ตัวยาปฏิชีวนะ ซึ่งจะไปช่วยลดการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ได้เคยรับประทาน BM9 จะรู้ว่าร่างกายจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วจะช่วยยกระดับภูมิคุ้มกันนะคะ ด้วยการที่เราได้รับตัว BM9 เข้าไป เพื่อที่จะช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ดูแลยกระดับภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างเม็ดเลือดขาว แล้วก็ต่อต้านการอักเสบของร่างกาย ดึงวิตามินแร่ธาตุมาใช้มากขึ้น ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ฝากด้วยนะคะ BM9 ค่ะ